ผมถามแบบคนเคยอยู่หน้างานนะ ถ้าด่านปิดจริง ถ้ารัฐเอาจริง ถ้ากฎหมายยังทำงาน ของจากนอกประเทศมันจะโผล่มาในตลาดไทยได้ยังไง แต่ความจริงคือมันโผล่ โผล่ทุกเช้า โผล่ทุกตลาด และโผล่ในราคาที่เกษตรกรไทยสู้ไม่ได้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มแข่ง ผักหน้าตาเหมือนกัน ผลไม้ลูกขนาดใกล้เคียงกัน แต่ต้นทุนต่างกันราวฟ้ากับดิน ชาวบ้านไม่ได้โง่ เขาดูออก เขารู้ว่าอันไหนปลูกเอง อันไหนมาจากนอก แต่สิ่งที่เขาไม่เข้าใจคือทำไมของพวกนี้ถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ ทั้งที่บอกว่าปิดด่าน ผมไม่ได้เล่าเรื่องนี้เพื่อจะกล่าวหาใคร แต่ผมจะเล่าให้ฟังว่า ของพวกนี้ไม่ได้เดินเข้ามาเอง มันถูกพาเข้ามา และคนที่พามารู้ดีว่ากำลังทำอะไรอยู่ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่เรื่องของคนกลุ่มเดียว มันคือระบบ ระบบที่ทำงานเงียบๆ แต่ทำร้ายคนทั้งประเทศ ผมเริ่มจากคำถามง่ายๆก่อน ถ้าด่านชายแดนปิดจริง ใครคือคนเปิดประตูให้ของพวกนี้เข้ามา เพราะในโลกความจริง ของไม่เคยข้ามเส้นแดนได้ด้วยตัวมันเอง มันต้องมีมือคนดัน มีตาคนมอง และมีคนอีกกลุ่มหนึ่งทำเป็นไม่เห็น ชาวบ้านแถบชายแดนรู้เรื่องนี้ดี เขาเห็นรถ เห็นเส้นทาง เห็นเวลาที่มันวิ่ง ตอนกลางวันถนนเส้นเดียวกันนี้คือทางขนผลผลิตของชาวไร่ แต่พอฟ้ามืด มันเปลี่ยนบทบาททันที รถที่ไม่มีป้าย ไม่มีโลโก้ ไม่มีเอกสารให้ใครตรวจ มันไม่ได้วิ่งเร็ว แต่มันวิ่งมั่นใจ เพราะรู้ว่าด่านไหนต้องหยุด ด่านไหนไม่ต้อง จุดไหนมีคนรอรับ ของพวกนี้ไม่ได้เข้ามาทีเดียวหมด มันถูกแบ่ง ถูกแยก แล้วค่อยเอามารวมใหม่ ขั้นตอนแรกคือข้ามพรมแดนแรกให้ได้ ไม่ต้องถูก แค่ไม่โดน พอข้ามได้แล้ว มันจะไม่เข้าประเทศไทยตรงๆ แต่มันจะถูกส่งอ้อมไปประเทศที่สาม เปลี่ยนเส้น เปลี่ยนเอกสาร เปลี่ยนสถานะ จากของต่างชาติกลายเป็นของที่ตรวจย้อนกลับยาก กระบวนการนี้ไม่ต้องใช้คนเก่ง ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีสูง แค่ใช้คนที่รู้ว่าระบบรัฐโหว่ตรงไหน
แล้วคำถามคือ ใครรู้ คำตอบคือ คนในรู้ก่อนใคร เพราะช่องโหว่ไม่ได้เกิดจากกฎหมาย แต่มันเกิดจากการบังคับใช้ บางด่านเข้ม บางด่านหลวม บางด่านเข้มเฉพาะกับคนที่ไม่รู้จัก คนที่รู้เส้น รู้เวลา รู้จังหวะ เขาผ่านเหมือนทางส่วนตัว ผมเคยได้ยินชาวสวนพูดประโยคหนึ่ง เขาบอกว่า ของเขาปลูกทั้งปี ขายสู้ของที่เข้ามาเมื่อคืนเดียวไม่ได้ ประโยคนี้ไม่ใช่คำบ่น แต่มันคือคำพิพากษาละ เพราะของพวกนี้ไม่ต้องแบกต้นทุนแบบเขา ไม่ต้องเสี่ยงภัยแล้ง ไม่ต้องเจอศัตรูพืช ไม่ต้องจ่ายภาษีเท่ากัน มันจึงถูกกว่า และเมื่อมันถูกกว่า ตลาดก็เลือกมัน สุดท้ายคนที่แพ้ไม่ใช่พ่อค้า แต่คือคนปลูก รัฐอาจบอกว่าไม่รู้ อาจบอกว่ากำลังตรวจสอบ อาจบอกว่ากำลังแก้ไข แต่ของยังเข้า ราคาเกษตรยังตก และชาวบ้านยังถูกปล่อยให้รับกรรมเหมือนเดิม ผมไม่ได้บอกว่ามีใครผิดคนเดียว แต่ผมกำลังบอกว่า ระบบนี้มีคนได้ประโยชน์แน่นอน และตราบใดที่ยังไม่มีใครกล้าถามตรงๆว่า ด่านปิดเพื่ออะไร และปิดให้ใครดู
เสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นในช่วงหัวค่ำไม่ใช่เสียงของชาวสวน ไม่ใช่เสียงของพ่อค้าในตลาด แต่เป็นเสียงของคนกลาง คนที่ไม่เคยปรากฏตัว ไม่เคยมีชื่อในเอกสาร แต่เป็นคนที่ของทุกชิ้นต้องผ่านมือ ถ้าคุณอยากรู้ว่าสินค้าจากนอกประเทศเข้ามาได้ยังไง คุณไม่ต้องไปถามคนปลูก ไม่ต้องไปถามคนขาย คุณต้องไปถามคนกลาง คนกลุ่มนี้ไม่ใช่นายทุนใหญ่ ไม่ใช่นักการเมืองใหญ่ ไม่ใช่ข้าราชการระดับสูง เขาเป็นแค่คนธรรมดา แต่รู้จักทุกคนที่จำเป็นต้องรู้ รู้ว่าด่านไหนหลวม รู้ว่าด่านไหนเข้ม รู้ว่าเวลาไหนควรไป และรู้ว่าใครไม่ควรเจอ นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมด ของจากฝั่งโน้นจะไม่ถูกส่งตรงมาหาด่านไทย มันจะถูกส่งมาที่จุดพัก จุดพักเหล่านี้ไม่ใช่โกดังใหญ่ ไม่ใช่คลังสินค้าทางการ แต่เป็นลานโล่ง เป็นบ้านร้าง เป็นสวน เป็นที่ที่ไม่มีใครสงสัย คนกลางจะเป็นคนจัดการ เขาจะเป็นคนบอกว่า คืนนี้เอากี่คัน เข้าเส้นไหน ต้องจ่ายใคร และต้องระวังอะไร เขาไม่ได้ทำคนเดียว เขามีเครือข่าย เครือข่ายที่ทำงานเป็นระบบ และทำมานาน ของพวกนี้ไม่ได้เข้ามาทุกวัน มันเข้ามาเป็นรอบ เป็นจังหวะ เหมือนน้ำขึ้นน้ำลง ช่วงไหนเข้ม เขาก็พัก ช่วงไหนเงียบ เขาก็เดิน ไม่มีการฝืน ไม่มีการเสี่ยงเกินจำเป็น เพราะคนกลางรู้ดีว่ากำไรไม่ได้มาจากการรีบ แต่มาจากการอยู่รอด เมื่อของเข้ามาถึงฝั่งไทย มันจะไม่ถูกส่งเข้าตลาดทันที มันจะถูกแยกตัวตนก่อน ผักจะถูกคละ ผลไม้จะถูกผสม ของจากนอกจะวางปนกับของใน พอถึงจุดนี้ไม่มีใครแยกออกแล้วพ่อค้าในตลาดไม่จำเป็นต้องรู้ที่มา เขารู้แค่ว่า ราคานี้รับได้ ขายได้ กำไรยังอยู่ คนที่รู้ที่มาจริง ๆ มีแค่ไม่กี่คน และทุกคนอยู่เหนือเส้นความเสี่ยง ชาวสวนที่ปลูกเองเริ่มรู้สึกแปลก ทำไมของหน้าตาคล้ายกัน แต่ราคาต่างกันขนาดนี้ เขาเริ่มถาม แต่คำตอบที่ได้คือ ตลาดมันเป็นแบบนี้ คำนี้ฟังดูธรรมดา แต่สำหรับคนปลูกมันเหมือนคำตัดสิน เพราะตลาดที่ว่าเขาไม่เคยมีสิทธิ์เลือก ผมเคยฟังเกษตรกรคนหนึ่งพูด เขาบอกว่า ถ้าของพวกนั้นไม่เข้ามา ราคานี้ผมอยู่ได้ ประโยคนี้ไม่ต้องการคำอธิบายเพิ่ม มันชัดเจนในตัวมันเอง แต่คำถามคือ ใครทำให้ของพวกนั้นเข้ามา คำตอบไม่ใช่ชื่อเดียว ไม่ใช่คนเดียว แต่เป็นระบบ ระบบที่คนกลางคือฟันเฟืองสำคัญ คนกลางไม่ต้องถือของ ไม่ต้องปลูก ไม่ต้องขายหน้าร้าน เขาแค่เชื่อม เชื่อมของ เชื่อมคน เชื่อมช่องโหว่ และในระบบนี้ ทุกคนได้ส่วนแบ่ง ยกเว้นคนปลูก คุณอาจถามว่า รัฐไม่รู้เลยหรือ ผมไม่เชื่อว่ารัฐไม่รู้ เพราะถ้าชาวบ้านรู้ ถ้าพ่อค้าเห็น ถ้าราคาในตลาดเปลี่ยน รัฐย่อมรู้ แต่การรู้กับการทำมันคนละเรื่อง บางทีการไม่ทำคือการเลือก เลือกที่จะเงียบ เลือกที่จะมองข้าม เลือกที่จะปล่อยให้ระบบนี้เดินต่อ เพราะถ้าจะหยุดจริง มันต้องหยุดตั้งแต่คนกลาง แต่คนกลาง ไม่ใช่คนที่คุณจะเรียกมาสอบสวนง่ายๆ เขาไม่เคยอยู่ในเอกสาร ไม่เคยเซ็นชื่อ ไม่เคยรับของ เขาอยู่ตรงรอยต่อ ระหว่างกฎหมาย กับความจริง ตรงนี้แหละ ที่ระบบรัฐอ่อนแรงที่สุด ตอนนี้คุณเริ่มเห็นแล้วว่า ปัญหานี้ไม่ได้อยู่ที่ด่านอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่หลังด่าน และตราบใดที่คนกลางยังทำงานได้ ต่อให้ปิดด่านอีกกี่รอบ ของก็ยังเข้า ผมจะพาไปดูว่า เมื่อของเข้ามาแล้ว มันถูกทำให้ถูกกฎหมายได้อย่างไร และจุดนั้นเอง คือจุดที่คำว่าตรวจสอบ กลายเป็นแค่คำพูดสวยๆ ถ้าคุณคิดว่าของจากนอกประเทศผิดกฎหมาย แค่ถูกจับได้ก็จบ คุณคิดง่ายไป เพราะในโลกจริง ของไม่ได้หายไปเพราะมันผิด แต่มันหายไปเพราะมันถูกทำให้ถูก และจุดนี้เองคือหัวใจของเกมทั้งหมด ของพวกนี้เมื่อข้ามเข้ามาได้แล้ว มันจะไม่รีบออกสู่ตลาด มันต้องผ่านกระบวนการหนึ่งก่อน กระบวนการที่ไม่ต้องเปลี่ยนของ แต่เปลี่ยนสถานะ ผักยังเป็นผัก ผลไม้ยังเป็นผลไม้ แต่เอกสารของมันไม่เหมือนเดิม ตรงนี้หลายคนชอบเข้าใจผิด คิดว่าต้องปลอมเอกสาร ต้องโกง ต้องมีตราปลอม ความจริงไม่จำเป็น เพราะระบบราชการไทยมีช่องว่างมากพอให้ของผิดเดินผ่านแบบไม่ผิดได้ แค่เลือกช่องให้ถูก ของจากนอกประเทศเมื่อถูกนำมาคละ ถูกผสม ถูกแยกล็อต มันจะกลายเป็นของที่ตรวจย้อนกลับแทบไม่ได้ พอไม่มีต้นทาง ไม่มีเจ้าของชัด คำถามทั้งหมดก็หายไป เอกสารที่ใช้ไม่จำเป็นต้องระบุที่มาชัดเจน แค่ระบุว่าผ่านการตรวจแล้ว ใครตรวจ ตรวจเมื่อไหร่ ตรวจอะไร คำตอบพวกนี้ไม่เคยไปถึงชาวบ้าน และไม่เคยต้องไปถึง เพราะเอกสารหนึ่งใบสามารถเปิดประตูตลาดได้ทั้งประเทศ ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนในระบบผิด แต่ผมกำลังบอกว่าระบบนี้เปิดโอกาสให้คนผิดไม่ต้องกลัวอะไรเลย เพราะความผิดถูกกลืนหายไปกับขั้นตอน คุณเคยสังเกตไหม ทำไมของพวกนี้ถึงไม่เคยถูกจับขาตลาด เพราะตอนที่มันมาถึงตลาด มันไม่ใช่ของผิดแล้ว มันคือของที่ผ่านระบบ คำนี้ฟังดูดี แต่ไม่มีใครรู้ว่ามันผ่านอะไรมา เกษตรกรเห็นผลลัพธ์อย่างเดียว ราคาที่ตก ของที่ล้น แต่ไม่เคยเห็นต้นเหตุ และเมื่อเขาร้องเรียนคำตอบที่ได้คือ มีการตรวจสอบแล้ว ตรวจสอบอะไร ใครตรวจ ตรวจจริงไหม ไม่มีใครตอบ เพราะการตอบคือการเปิดโปงระบบตัวเอง ตรงนี้แหละคือช่วงที่เรื่องเริ่มชัด ของพวกนี้ไม่ได้หลุดเข้ามาเพราะเจ้าหน้าที่ไม่เก่ง แต่มันหลุดเพราะระบบถูกออกแบบมาแบบนี้ ออกแบบมาให้ไม่มีใครต้องรับผิด เอกสารเดิน ของเดิน เงินเดิน แต่คนไม่ต้องเดินออกมารับกรรม ชาวสวนบางคนเริ่มเลิกถาม ไม่ใช่เพราะไม่อยากรู้ แต่เพราะรู้ว่าถามไปก็ไม่ได้อะไร เขาเลือกปล่อย เลือกทน เลือกแบก บางคนเปลี่ยนอาชีพ บางคนขายที่ บางคนเลิกปลูก นี่คือผลลัพธ์ของระบบที่ทำให้ของผิด กลายเป็นของถูก ผมอยากให้คุณจำประโยคหนึ่งไว้ ถ้าของผิดยังอยู่ในตลาดได้อย่างเปิดเผย แสดงว่ามันไม่ได้ผิดจริงในระบบ มันผิดแค่ในชีวิตของคนปลูก ผมจะพาไปดูว่า เงินจากของพวกนี้ไหลไปที่ไหน และคุณจะเข้าใจทันทีว่าทำไมไม่มีใครอยากหยุดระบบนี้ ถ้าคุณอยากรู้ว่าระบบแบบนี้อยู่ได้นานแค่ไหน คำตอบไม่ได้อยู่ที่ด่าน ไม่ได้อยู่ที่เอกสาร แต่อยู่ที่เงิน เงินคือเหตุผลเดียวที่ทำให้ทุกอย่างเงียบ ของจากนอกประเทศเมื่อถูกทำให้ถูก เมื่อถูกส่งเข้าตลาด เงินก็เริ่มไหล มันไม่ไหลก้อนเดียว มันไหลเป็นสาย สายแรกคือเงินที่คนกลางได้ ไม่ต้องลงทุนปลูก ไม่ต้องเสี่ยงอะไร แค่รู้เส้น รู้เวลา รู้คน สายที่สองคือเงินของพ่อค้ารายใหญ่ ที่รับของล็อตใหญ่ ได้ราคาต่ำ ขายได้เร็ว กำไรชัด สายที่สามคือเงินที่หายไป หายจากระบบภาษี หายจากรายได้รัฐ แต่ไม่เคยหายจากกระเป๋าใคร เงินพวกนี้ไม่เคยถูกบันทึกเป็นตัวเลขเดียว มันถูกแยก ถูกเฉลี่ย ถูกส่งต่อ ใครได้เท่าไหร่ ไม่มีใครพูด แต่ทุกคนรู้ว่าถ้าระบบนี้หยุด เงินจะหยุด และเมื่อเงินหยุด คนที่เคยได้จะไม่ยอม ผมเคยได้ยินคนพูดว่า ถ้าไม่คุ้มเขาไม่ทำหรอก ประโยคนี้อธิบายทุกอย่าง คุณคิดว่าการลักลอบแบบนี้เสี่ยงไหม เสี่ยงแน่นอน แต่เมื่อเทียบกับกำไร ความเสี่ยงนั้นเล็กมาก เพราะความเสี่ยงไม่ได้ตกอยู่ที่คนได้กำไรสูงสุด มันตกอยู่ที่คนปลายทาง คนขับรถ คนแบกของ คนที่จับได้ง่าย ส่วนคนที่ออกแบบระบบ แทบไม่เคยอยู่ในภาพ เงินจึงเป็นเกราะ เกราะที่ปกป้องทั้งระบบ คุณจะเห็นข่าวจับของเถื่อนเป็นครั้งคราว เห็นภาพของกลาง เห็นแถลงข่าว แต่คุณไม่เคยเห็นโครงข่ายถูกทำลายจริง เพราะการจับคือการแสดง ส่วนระบบยังเดินต่อ เงินที่ไหลออกจากตลาดไม่เคยย้อนกลับมาหาเกษตรกร ราคาพืชผลยังต่ำ ต้นทุนยังสูง ชีวิตยังหนัก แต่เงินในระบบนี้ยังหมุนดี นี่คือเหตุผลว่าทำไมเรื่องนี้ไม่เคยจบ ไม่ใช่เพราะแก้ไม่ได้ แต่เพราะมีคนไม่อยากให้จบ และคนกลุ่มนั้นไม่ได้เสียงดัง เขาไม่ออกสื่อ ไม่เถียง ไม่ตอบโต้ เขาแค่ปล่อยให้ระบบทำงานของมัน เงียบ เนียน และแน่น ตอนนี้คุณอาจเริ่มถามว่า แล้วรัฐอยู่ตรงไหน คำตอบคือ รัฐอยู่ทุกที่ แต่ไม่อยู่ในจุดที่คุณคิด รัฐอยู่ในเอกสาร อยู่ในขั้นตอน อยู่ในคำว่าถูกต้องตามระเบียบ แต่ไม่อยู่ในชีวิตจริงของคนปลูก ตรงนี้แหละที่ความรู้สึกของชาวบ้านพัง เขาไม่ได้ต้องการเงินอุดหนุน เขาไม่ได้ต้องการคำปลอบใจ เขาแค่ต้องการสนามแข่งที่ยุติธรรม แต่เมื่อสนามถูกเอียง ต่อให้ขยันแค่ไหนก็แพ้ ผมจะพาไปดูว่า เมื่อเสียงเริ่มดังขึ้น เมื่อชาวบ้านเริ่มทนไม่ไหว ระบบนี้ตอบสนองยังไง และคุณจะเข้าใจว่าทำไมการแก้ปัญหาถึงวนอยู่ที่เดิมเสมอ
เมื่อราคาพืชผลตกต่อเนื่อง เมื่อของจากนอกยังล้นตลาด เมื่อชีวิตเริ่มไปต่อไม่ไหว เสียงของชาวบ้านก็เริ่มดัง ตอนแรกมันไม่ดังมาก เป็นแค่คำบ่น เป็นแค่การตั้งคำถามกันเองในตลาด ในวงข้าว ในวงเหล้า เขาไม่ได้อยากชน เขาแค่อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขา แต่พอถามไปเรื่อยๆ คำตอบก็ยังเหมือนเดิม กำลังตรวจสอบ อยู่ระหว่างดำเนินการ ต้องรอผลสรุป คำพวกนี้ชาวบ้านฟังจนชิน ชินจนเริ่มรู้ว่า มันไม่ได้แปลว่าจะมีอะไรเปลี่ยน เมื่อเสียงเบาๆไม่ได้ผล มันก็เริ่มดังขึ้น เริ่มรวมกลุ่ม เริ่มร้องเรียน เริ่มไปยืนหน้าหน่วยงาน แต่สิ่งที่เขาเจอไม่ใช่คำอธิบาย แต่คือกำแพง กำแพงของขั้นตอน กำแพงของระเบียบ กำแพงของคำว่า ต้องทำตามระบบ ระบบที่ว่าไม่เคยหันกลับมามองว่า คนข้างล่างกำลังจมน้ำ ผมเคยได้ยินเกษตรกรพูดประโยคหนึ่ง เขาบอกว่า ถ้าผมผิด เขาจับผมเร็วมาก แต่ของพวกนั้นทำไมไม่มีใครผิด ประโยคนี้ไม่มีคำหยาบ ไม่มีอารมณ์ แต่แทงใจที่สุด เพราะมันคือความจริง ชาวบ้านรู้ว่า กฎหมายเข้มกับเขา แต่หลวมกับคนบางกลุ่ม เขาเห็น เขาเปรียบเทียบ และเขาจำ เมื่อเสียงเริ่มดัง ระบบก็เริ่มขยับ
แต่ไม่ใช่ขยับเพื่อแก้ เป็นการขยับเพื่อรับมือ มีการตั้งคณะทำงาน มีการประชุม มีการแถลง ทุกอย่างดูเหมือนกำลังเดินหน้า แต่ในพื้นที่จริง รถยังวิ่ง ของยังเข้า ราคาไม่ขยับ นี่คือจุดที่ความหวังเริ่มพัง เพราะชาวบ้านไม่ได้โง่ เขาดูออกว่าอะไรคือของจริง อะไรคือการแสดง บางคนเริ่มถอย บางคนเริ่มเงียบ ไม่ใช่เพราะยอม แต่เพราะเหนื่อย เขาเริ่มคิดว่า สู้ไปก็เท่านั้น และนั่นแหละคือสิ่งที่ระบบต้องการ
ระบบไม่ต้องการให้คุณเชื่อ ระบบแค่ต้องการให้คุณเลิกถาม เพราะวันที่คนเลิกถาม คือวันที่ระบบชนะ ผมไม่ได้โทษชาวบ้าน เพราะคนที่ต้องหาเช้ากินค่ำไม่มีแรงพอจะสู้กับอะไรใหญ่ขนาดนี้ แต่ผมอยากให้คุณเห็นว่า ความเงียบของคนเล็ก คือเชื้อเพลิงของระบบใหญ่ เมื่อเสียงเงียบ ของก็ยิ่งเข้า เงินก็ยิ่งไหล และความอยุติธรรมก็กลายเป็นเรื่องปกติ นี่คือวงจรที่อันตรายที่สุด ไม่ใช่เพราะมันผิด แต่เพราะมันชิน ชินกับราคาที่ตก ชินกับคำตอบเดิม ชินกับการถูกมองข้าม และเมื่อสังคมชิน เรื่องผิดก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ตอนนี้คุณเริ่มเห็นแล้วว่าทำไมเรื่องนี้ถึงไม่จบ ไม่ใช่เพราะไม่มีหลักฐาน แต่เพราะเสียงของคนที่เดือดร้อน เบากว่าเสียงของเงิน ตอนที่คำถามทั้งหมดจะถูกวางไว้ตรงหน้า และไม่ว่าคุณจะตอบยังไง คุณจะไม่สามารถมองเรื่องนี้เหมือนเดิมได้อีก
เมื่อคุณเดินมาถึงตรงนี้ คุณจะเริ่มเห็นว่า ปัญหานี้ไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่หลายคนพยายามทำให้มันดู มันไม่ได้ต้องใช้คำอธิบายยาว ไม่ได้ต้องใช้ตัวเลขสวย ไม่ได้ต้องใช้เวทีใหญ่ มันต้องใช้แค่คำถามเดียว คำถามที่ไม่มีใครอยากตอบ ถ้าด่านปิดจริง ถ้ากฎหมายยังศักดิ์สิทธิ์ ถ้ารัฐยืนอยู่ข้างประชาชนจริง ของพวกนี้เข้ามาไม่ได้ตั้งแต่วันแรก แต่เมื่อมันเข้ามาได้ เมื่อมันอยู่ในตลาดได้ เมื่อมันทำลายชีวิตคนปลูกได้ แปลว่ามีบางอย่างไม่ทำงาน หรือเลือกที่จะไม่ทำ ผมไม่อยากให้คุณมองเรื่องนี้เป็นเรื่องของประเทศใดประเทศหนึ่ง ไม่อยากให้คุณมองว่านี่คือเรื่องของเขมร ของลาว หรือของใคร นี่คือเรื่องของระบบ ระบบที่เปิดช่อง ระบบที่ปล่อยผ่าน ระบบที่ทำให้คนบางกลุ่มได้ประโยชน์จากความเดือดร้อนของคนส่วนใหญ่ และระบบแบบนี้ไม่พังเพราะมันผิด แต่มันอยู่ได้เพราะคนดีจำนวนมากถูกทำให้เงียบ คุณอาจถามว่า แล้วทางออกอยู่ตรงไหน ผมจะไม่ตอบว่าต้องปิดด่าน ต้องจับ ต้องเอาผิด เพราะคำพวกนี้ถูกพูดมาหมดแล้ว แต่สิ่งที่ไม่ค่อยมีใครพูดคือ ต้องกล้าตอบคำถามต่อหน้าประชาชน กล้าบอกว่าด่านไหนหลวม ใครรับผิดชอบ แก้จริงหรือแค่แก้ภาพ เพราะตราบใดที่ยังไม่มีใครยอมรับความจริง ปัญหานี้ก็จะถูกส่งต่อจากรัฐบาลหนึ่งไปอีกรัฐบาลหนึ่ง จากปีหนึ่งไปอีกปีหนึ่ง โดยที่คนปลูกยังต้องรับกรรมเหมือนเดิม
ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า เกษตรกรไม่ได้ขออะไรเกินตัว เขาไม่ได้ขอรวย เขาไม่ได้ขอพิเศษ เขาแค่ขอกติกาที่ไม่โกงเขา แต่เมื่อกติกาถูกบิด เมื่อสนามเอียง เมื่อกรรมการหลับตา คนที่ซ้อมมาทั้งชีวิต ก็แพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มแข่ง นี่คือความอยุติธรรมที่อันตรายที่สุด เพราะมันไม่ได้ฆ่าคนทันที แต่มันค่อยๆฆ่าความหวัง และเมื่อความหวังตาย ประเทศก็อ่อนแรง ผมเล่าเรื่องนี้ไม่ใช่เพื่อให้คุณโกรธ แต่เพื่อให้คุณรู้ เพราะคนที่รู้จะไม่ถูกหลอกง่าย และสังคมที่รู้จะไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดซ้ำง่ายๆ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ยังเชื่อว่าประเทศนี้ควรยืนอยู่บนความยุติธรรม อย่าปล่อยให้เรื่องนี้เงียบ อย่าปล่อยให้มันถูกกลืนไปกับข่าวอื่นๆ เพราะวันนี้มันอาจเป็นเรื่องของผัก ของผลไม้ ของเกษตรกร แต่วันหนึ่งมันอาจเป็นเรื่องของคุณ ผมไม่ได้ขอให้คุณเชื่อทุกคำที่ผมพูด แต่ผมอยากให้คุณตั้งคำถาม คำถามที่ไม่ต้องการคำตอบสวย แต่ต้องการความจริง และถ้าความจริงนั้นยังไม่มีใครกล้าพูด อย่างน้อยคุณต้องกล้าฟัง ก่อนจะจากกัน ผมขออวยพรให้ทุกคนที่ยังสู้ มีแรงใจ มีสติ และมีคนยืนข้างคุณ ขอให้ความถูกต้องไม่แพ้ความเงียบ และขอให้ความจริงไม่แพ้ผลประโยชน์ ถ้าเรื่องเล่านี้ทำให้คุณคิด ทำให้คุณตั้งคำถาม หรือทำให้คุณมองสังคมต่างไปจากเดิม นั่นแปลว่ามันไม่ได้ถูกเล่าไปเปล่าๆ ฝากติดตาม ฝากส่งต่อ และฝากช่วยกันไม่ปล่อยให้ความอยุติธรรม กลายเป็นเรื่องปกติของบ้านเรา เพราะประเทศนี้จะดีขึ้นไม่ได้ ถ้าคนดีถูกทำให้เงียบ และเรื่องนี้จะไม่จบ จนกว่าเราจะไม่ยอมเงียบอีกต่อไป เรื่องทั้งหมดที่เล่ามา ไม่ใช่เพื่อชี้หน้าด่าใคร ไม่ใช่เพื่อสร้างศัตรู และไม่ใช่เพื่อให้สังคมแตกแยก แต่เพื่อให้เราเห็นตรงกันว่า ปัญหาบางอย่างไม่ได้เกิดจากคนเล็ก และไม่ได้แก้ได้ด้วยคำพูดสวยๆ สินค้าเข้ามาได้ เพราะระบบเปิดทาง ราคาพัง เพราะกติกาไม่ยุติธรรม และความเงียบคือสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างอยู่ต่อได้ เกษตรกรไม่เคยแพ้เพราะขี้เกียจ เขาแพ้เพราะสนามไม่เท่ากัน แพ้เพราะต้นทุนชีวิตสูงกว่า แพ้เพราะของที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น กลับอยู่ได้อย่างเปิดเผย ถ้าเราไม่กล้าถาม ระบบก็ไม่จำเป็นต้องตอบ ถ้าเราไม่กล้าพูด ความจริงก็ไม่จำเป็นต้องปรากฏ เรื่องนี้อาจเริ่มจากผัก จากผลไม้ จากชายแดน แต่สุดท้ายมันคือเรื่องของความยุติธรรมทั้งประเทศ
ก่อนจะจบเรื่องนี้ ผมขออวยพรให้พี่น้องเกษตรกรทุกคน มีแรงใจ มีสติ และมีคนเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำ ขอให้คนที่ยังยืนอยู่ในระบบที่ไม่เป็นธรรม ไม่ยอมแพ้ต่อความเงียบ และไม่ถูกทำให้รู้สึกว่า ความเดือดร้อนของคุณไม่สำคัญ ขอให้ความถูกต้องยังมีที่ยืน แม้จะยืนยาก และขอให้ความจริงไม่ถูกกลบด้วยผลประโยชน์ ถ้าเรื่องเล่านี้ทำให้คุณคิด ทำให้คุณตั้งคำถาม หรือทำให้คุณอยากมองสังคมให้ลึกขึ้นอีกนิด ฝากติดตาม ฝากแชร์ และฝากช่วยกันไม่ปล่อยให้ความอยุติธรรมกลายเป็นเรื่องธรรมดา เพราะวันที่เรายอมชิน คือวันที่ปัญหาชนะ และถ้าวันนี้เรายังกล้าฟัง ยังกล้าคิด ยังกล้าถาม อย่างน้อย ประเทศนี้ก็ยังไม่แพ้ ขอบคุณที่อยู่ฟังจนจบ และขอให้ความจริงอยู่กับคุณเสมอ